โอ้ตายแล้วลูกหมู3ตัวนะคะกำลังจะโดน หมาป่าซวบนะคะตายแล้วมันมาเคาะประตูนะคะลูกปิงปองไปเลยค่ะนี่เลยหมามันชอบเล่นนะคะถึงมันจะโหดขนาดไหนแต่มันก็ชอบเล่นอยู่ผ้าคีริ้วห่อตัวไปเลยค่ะเอาไปปล่อยวัดเอาไปปล่อยวัดเท่านั้นสภาพนี้ทุเรียนนะคะช่วงนี้หน้าทุเรียนไงหมาป่าไม่กินทุเรียนนะคะเหม็นสุดๆนะคะยายแมงมุมทำไรดีล่ะเอาทำอะไรดีปุ๊บนี่ค่ะเอาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะอ๋อปลาทองคำให้มันกินนะคะมันจะได้เชื่องๆนะคะต่อไปผึ้งต่อยไปเลยลูกต่อยมันให้มันตัวบวมไปเลย นะคะต่อไปน้ำอันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ว่าแป๊บหนึ่งรดน้ำต้นไม้เปล่าไม่ใช่อันนี้ค่ะจานนะคะให้หมาคาบไปเลยค่ะต่อไปอันไหนดีลูกหมูกำลังกลัวนะคะเฮ้ยตรงไม้นี่มีอะไรมีเห็ดนะคะกินแล้วเมากินแล้วท้องเสียไปเลยค่ะนี่เลยรถนี้เปล่าให้ไฟมันช็อตนะคะปุ๊บช็อตไปเลยลูก ไปเลยนะคะตรงนี้มีเงินอยู่นะคะแต่เราจะจ้างหมาป่านะคะดิวหมาป่านะคะเอาเงินไปก้อนหนึ่งแต่อย่ามากินฉันเลยรถปลอดภัยค่ะตื่นเต้นจังเลยนะผู้ชายกำลังจะมาเซอร์ไพรส์ดอกไม้ของฉันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอีเจ๊คนนี้มันคือผีนะคะมันคือปีศาจแมงมุมเราจะต้องให้ผู้ชายรู้อย่างด่วนนะคะโดยการเปลี่ยนเป็นบ้านของแมงมุมให้หมดนะคะอีเจ๊นี่เขาเป็นแมงมุมปีศาจซาลาเมนเดอร์สเลอร์แมนดานะคะสามารถกินผู้ชายไปในเพียงแค่3วินะคะพี่คนนี้เขาจะต้องโดนเจ๊คนนี้กินไม่ได้นะคะฉันไม่ยอมค่ะบอกเลยนะคะเราก็จะแปลงร่างให้พี่คนนี้กลายเป็นพระนะคะนี่เลยปราบเลยค่ะเอายันมาปิดอมิตาพุทธอมิตาพุทธสมฮึบนี่หายไปเลยค่ะเป็นยังไงตายแล้วนี่มันฆาตกรต่อเนื่องศุกร์13นี่ศุกร์13พูดได้ชัดๆนะคะนี่เลยพระเราจะต้องเอาผ้าคุณหนูนะคะมาพรางตัวไว้ก่อนเลยอย่าให้มันรู้นะคะเบาๆหน่อยนะทุกคนอย่าแกล้งฉันนะขอร้องเอาป้ายโฆษณาเล่นน้ำมาเลยค่ะนี่เลยฉันอยากเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำนะคะขอชีวิตรอดก่อนเปิดตู้มาชุดสีแดงที่ฉันชอบนี่เอามาป้องกันหลบตัวก่อนนะคะอย่าให้มันรู้เบาๆนะต่อไปนะคะนี่รายพม่าสีชมพูหรอไปเหรอทุกคนเฮ้ยรถปลอดภัยอย่างไปละเอ้ยน่ากลัวมากเลยตาเอ้ยแจวเร็วอ่ะแจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวน่าจะแจวไม่ไหวนะคะนี่เลยค่ะกิน M16 ไปเลยค่ะโอ้โหกินเสร็จดีดปุ๊ดปาดเลยนะคะโอ้ต่อไปนะคะนี่มันโปเกมอนนี่เอามาช่วยลากด้วยนะคะต่อไปนะคะปลาฉลามนะคะจะมาไล่กินฉันทำไมมาช่วยว่ายหน่อยเร็วมาช่วยพายนะคะเอาพายเร็วเฮ้ยเฮ้ยนะคะเปลี่ยนลูกโป่งให้เป็นจรวดนะคะเดี๋ยวก่อนนะปลาฉลามมันขึ้นมาช่วยว่ายแล้วมันหนีอะไรกันล่ะไม่รู้น่ากลัวแท้นะคะต่อไปนะครับดวงไฟอะไรก็ไม่รู้นี่เลยค่ะพลังของซูเปอร์แมนนะคะนี่เลยเวิร์บนี่ไวสุดๆนะคะต่อไปอะไรM16 ให้ใครกินดีให้ปลานะคะอุ้ยกลายเป็นโปเกมอนร่าง2แล้วนะคะอันนี้สมบัติปุ๊บนี่ค่ะหมึกคาเคนมาช่วยกันว่ายน้ำแจวเร็วแจวเร็วแจวเร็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 วก่อนที่น้ำจะมาตายแล้วกลางคืนทีไรฉันนอนไม่หลับทุกทีเลยนะเหมือนจะมีกุ๊กกูมาหาฉันนะคะแบบนี้เราจะต้องจัดการสิ่งที่ทำให้เรากลัวนะคะโดยการเช็ดน้ำก่อนค่ะเพราะมันมีเงาผีอยู่ในน้ำไง ต่อไปนะคะผ้าผืนนี้ทำอะไรเอามาห่มได้หรือไม่ห่มไม่ได้นะคะทำอะไรดีคุมทีวีได้ไหมไม่ได้อีกคุมอะไรดีวะ คุมหน้าต่างเป็นผ้าม่านนะคะเลิศๆค่ะต่อมานะคะกุญแจล็อกอะไรดีปึ๊บปิดประตูก่อนนะคะปึ๊บล็อกเลยค่ะต่อไปนี้จะไม่มีใครสามารถย่องเข้ามาหาฉันได้นะคะต่อไปที่ปัดใยแมงมุมนะคะนี่เลยมาปิดตู้มันมีดวงตาพิฆาตอสูรคอยจ้องมองฉันอยู่ปิดทีวีแม่งเลยแล้วมึงจะดูทำไมวะอีเจ๊หนังสยองขวัญเนี่ยไม่เข้าใจจะบิ้วตัวเองเพื่อ ต่อไปนะคะอีก ผ้าเทปนะคะปิดไปเลยสกอตเทปผ้าเทปส่งนะคะแต่ก่อนปิดอันไหนนี่เลยดินชักมึงปิดปิดเปิดเปิดพอกูเปิดมึงปิดพอกูปิดมึงเปิดไอ้ผีมาที่หมายแล้ว อ๋ออีผีตัวนี้มันลายนะคะมึงขึ้นไปทำอะไรบนฝ้านั่นฉันจะไม่ยอมนะคะนี่เลยเอากาวมาปิดนะคะล้างแค้นนี่เลยผมติดกับฝ้าไปเลยสิคะเฮ้อสมน้ำหน้าปิดไฟนอนดีกว่าคุณผู้ชมพรุ่งนี้เราจะต้องไปช้อปปิ้งเพราะว่าเงินเดือนออกอ่ะตายแล้วแมลงสาบเต็มห้องครัวเลยนะคะมันดูสกปรกโสโครกฉันจะต้องจัดการกับพวกมันเด็ดขาดนี้เลยค่ะตีไปหนึ่งตัวนะคะเกาะตรงฟ้าอีกหนึ่งตัวเยอะไปหมดเลยฉันเห็นแล้วฉันขนลุกกุกกือโอ้มันอยู่ตามผักตามบาร์ด้วยนะคะตามผักกับตามบาร์อะไรแล้วต่อไปนะครับผ้าทำอะไรทำอะไรดีวะเช็ดอะไรดีวะไม่รู้นะคะโอ้ยตรงนี้ค่ะตรงหลอดไฟนะคะตีไปหนึ่งแปะนะคะอุ้ยตรงกาน้ำอย่าคิดว่าฉันจะมองไม่เห็นนะคะแกไปเรียนกับอาจารย์คงมาใช่ไหมวิชาหายตัว อาจารย์คงของแกน่ะมันของปลอมนะคะฉันน่ะของจริงฉันสามารถหาได้พวกแกได้นะคะจอบทำอะไรขุดต้นไม้หรออย่าบอกนะว่าพวกแกอยู่ตรงต้นไม้ต้นไม้ที่ฉันรักต้นไม้มงคลของฉันต้องกลายเป็นต้นไม้อัปมงคลโอ้โหไก่ย่างที่ฉันเพิ่งทำเสร็จตีไปเลยค่ะหนึ่งกลุ่มนะคะอย่าบอกนะอยู่ตรงปลาหรือเปล่าโอ้โหอยู่ในรองเท้าฉัน ฉันอยากจะร้องกรีดนะคะมันอยู่รองเท้าฉันได้ยังไงโอ้ตรงล้างจานก็มีนะคะตรงซิงล้างจานนะคะเรียบร้อยค่ะนั่นไงตรงพรมเช็ดเท้า โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มาโอ้โหตรงนี้ก็มีนะคะมันกำลังจะมากินไก่ย่างของฉันฉันยอมไม่ได้ไปนะคะเอาผ้ามาเช็ดอะไรเช็ดโหลแก้วนะคะอย่าบอกนะมันเข้ามาอยู่ในโหลแก้วฉันจะไม่ยอมปล่อยให้แกไปได้นะคะเอาตรงรองเท้าดิเอาเมื่อกี้ตีไปแล้วไม่ใช่หรอกลับมาอีกแล้วนะคะโอ้สบายใจนะคะแต่ตอนนี้ครัวเละมากเลยค่ะโอ้โหโอ้ชีวิตของคนขาหักนะคะอยากกินไก่ทอดจะกินยังไงดีล่ะเนี่ยแบบนี้นะคะจะต้องเอาเชือกนี่เลยค่ะหมุนแบบคาร์บอยเลยนะคะเรามันเทพว่าเทพเกินนะคะจ้างแมวโดยการให้ปลาหนึ่งตัวนะคะแมวก็เดินหยิบไก่มาให้เรากินแบบชิวๆนะคะต่อไปสลาเมนเดอร์ค่ะนี่เลยจ้างโดยการเอาอาหารให้สลาเมนเดอร์นะคะนี่เลยเป็นไงโดนนะคะซื้อมาต้องมีประโยชน์มากกว่านี้โดยการหยิบไก่ทอดให้ฉันนะคะแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนนะคะสไปเดอร์แมนสุดยอดไปเลยค่ะอ่ะมือสปริงนะคะ feel วันพีซยืดนะคะมือยางยืดเงินทำอะไรล่ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ้างคนส่งนะคะจริงๆไม่ได้สั่งของนะครับพี่ผมจะจ้างให้พี่หยิบไก่ทอดโคตรรวยว่ะจ้างนะคะนี่เลยใช้ไปตกปลานะคะเลิศๆค่ะ ต่อไปนะคะกรรไกรทำอะไรล่ะ ตัดเฟือกทิ้งแม่มเลยนี้เลยคาถาวิเศษอมแล้วก็เกยนี้เลยค่ะ เอออ้าวแล้วขาหายแล้วไม่เดินมาหยิบวะแสดงว่าขี้เกียจนะคะ พี่โอ๊ยน่าขู่จริงๆเลย ไอ้แฟนเก่าของฉันนี่มันก็ตามราวีไม่เลิกนะคะ แบบนี้เราจะต้องทำยังไงดีล่ะแป๊บหนึ่งนะอัปเกรดบ้านให้แข็งแรงก่อนนะคะเดี๋ยวมันทำลายบ้านของฉันเดี๋ยวบ้านฉันพังนะคะ นี่เลยเอาเงินเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาอัปเกรดบ้านของฉันให้หมดเลย ให้ดูหรูหรานะคะ ให้ดูแบบว่ามั่งมีสีสุขนะคะ ให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้คือมีอิทธิพล มีพลังสุดๆนะคะ ต่อไปนะคะเอากุญแจรถมาทำอะไร ซื้อรถใหม่เลยค่ะเชิดๆเลิศๆค่ะนี้เป็นไง รถสุดหรูนะคะ เงินต่อไปทำอะไรนี่เลยค่ะ จ้างตำรวจมาเฝ้าบ้านเป็นยังไงรวยสุดๆนะคะ นี่ใครมาราวีเจอตำรวจกูต่อยแน่โอ้โหพี่นี่มันสายแล้วตื่นไปทำงานแล้วเดี๋ยวก็โดนหัวหน้าด่าหรอกโอ้โห นอนสบายเลยนะคะ แบบนี้เราจะต้องปลุกเขาอย่างด่วนเลยนะคะโดยการปิดแอร์ก่อนเลยนะคะ การปิดแอร์ทำให้ร้อนนะคะ โอ้โหเหงื่อตกเหงื่อซกเลยนะคะ ทิ้งผ้าขนหนูขนหนูทิ้งให้หมดเลยค่ะนี่เลย หมอนทิ้งให้หมดค่ะ นอนใช่ไหมนอนกินบ้างกินเมือง เสาบ้านก็หายกันไปเป็นยวงแล้วนะนอนไม่ตื่นนะคะ เออคำโบราณมากแก่สุดๆนะคะ เปิดเพลงไปเลยสาวบางโพแล้วมันก็จริง ๆนะคะ ยังไม่ตื่นอีกอ่ะ ไม่ตื่นใช่ไหมเอาถุงเท้าพิฆาตอสูรไปเลยค่ะ ดมไปเลยค่ะ อือหือยิ่งดมยิ่งหลับนะคะเพราะเป็นลมไอแมวตัวนี้ค่ะ ตีกลองเลยลูกเออ ไล่ท่าไปทำงานเร็วเดี๋ยวไม่มีปลากระป๋องกินนะลูกนะโอเค มันไม่ตื่นนะคะ มันไม่ตื่นทำไงดีล่ะ เปิดมาแบตเตอรี่นะคะ นี่เลยค่ะ นาฬิกาปลุกนะคะ7 โมงแล้วหุ่นยนต์นะคะ ต่อไปนี่เลยค่ะ ตีฉาบเป็นอาจจะตีเป็นลิงเลยนะคะ นี่เลยตื่นเลยเห็นปะตายแล้วไฟกำลังจะขึ้นมาบนดาดฟ้านะคะ คือฉันจะต้องรอดให้ได้ เราต้องช่วยน้องหมาก่อนนะคะ เพราะว่าฉันรักหมาเป็นชีวิตจิตใจสุดๆเลยนะคะ ฉันตุยไม่เป็นไรแต่น้องหมาฉันจะต้องรอดนะคะก้อนเมฆก้อนใจช่วยหมาฉันหน่อยค่ะเออให้หมาฉันแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนเลยเป็นล้านนี้เลยเหาะไปเลยเอ้ย นะคะ ต่อไปนะคะลูกโป่งสีม่วงนะคะลอยไปเลย ไปเลยหนีไปเลยนะคะ ไปแจ้งตำรวจให้แม่หน่อยเลย แม่โอ้ยนี่โอ้โหดีดเอาบุ๊บบุ๊บบุ๊บหมุนฟุตตัวไปเลยนะคะ เลิศสุดๆนะคะ หมวกอันนี้ทำอะไรได้ไม่รู้นะคะ ต่อไปเออนี่ไงไม้เสานะคะ ค่อยๆคลานไปลูกโอ้โห เกือบตกนะคะ ต่อไปอ๋อมาช่วยแม่เหรอลูก เป็นลูกที่ดีมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะ พ่อแกเมาค่ะ เออมา เอาหมวกให้หมาใส่เป็นคาวบอยฟึบนี่เลยค่ะ เมาไม่รู้เรื่องนะคะ ไฟจะไหม้ตายอยู่ละ โอ้รอดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณคุณดับเพลิง